เดินหน้ารถไฟความเร็วสูง ช่วงนครราชสีมาถึงหนองคาย เชื่อมต่อไทยลาวจีน สู่เส้นทางเศรษฐกิจโลก สร้างความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ชาวอีสานนะครับท่านผู้ชม โครงการออกแบบรายละเอียดงานโยธา โครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยและรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูง เพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคนะครับท่านผู้ชม สวัสดีอย่างเป็นทางการครับท่านผู้ชมอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่อง Kowitchanel คลิปนี้เราก็จะมาอ่านข่าวสาร ย้อนความไปเมื่อเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2563 นะครับท่านผู้ชม เอกสารประชาสัมพันธ์โครงการชุดที่ 2 จากการรถไฟกระทรวงคมนาคมนะครับท่านผู้ชม เป็นการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ระยะที่ 2 ช่วงนครราชสีมาถึงหนองคายนะครับ เพื่อเชื่อมต่อภูมิภาค ช่วงกรุงเทพถึงหนองคาย เป็นโครงการออกแบบรายละเอียดงานโยธา โครงการร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยและรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในการพัฒนาระบบนะครับท่านผู้ชม ความเป็นมาอย่างไรของโครงการนี้ เราไปรับชมรับฟังกันในคลิปเลยครับผม ไปกันครับ โครงการรถไฟความเร็วสูงระยะที่ 2 ช่วงนครราชสีมาถึงหนองคาย เอกสารประชาสัมพันธ์โครงการชุดที่ 2 เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2563 นะครับท่านผู้ชม ก็ย้อนความไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชม เดินหน้ารถไฟความเร็วสูงช่วงนครราชสีมาถึงหนองคาย เชื่อมต่อประเทศไทย ประเทศลาว ประเทศจีน สู่เส้นทางเศรษฐกิจโลก สร้างความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ชาวอีสานนะครับท่านผู้ชม ความเป็นมาของโครงการนะครับ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2557 รัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยและรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้ลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือระหว่างทั้งสองรัฐบาลนะครับ ตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงการพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งของไทย ปีพ.ศ. 2558 ถึงปีพ.ศ. 2569 นะครับท่านผู้ชม ปัจจุบันก็ปี 2567 แล้วนะครับ เพื่อร่วมมือกันพัฒนาโครงการรถไฟความเร็วสูง ขนาดทางมาตรฐาน 1.435 เมตรนะครับท่านผู้ชม ก็ 1 เมตรกับอีก 43 เซนครึ่งนะครับท่านผู้ชม เส้นทางกรุงเทพนครราชสีมาถึงหนองคาย และเส้นทางแก่งคอยท่าเรือมาบตาพุด ระยะทางประมาณ 867 กิโลเมตร เป็นฝ่ายรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย ได้ตกลงให้รัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ร่วมตั้งแต่ขั้นตอนเตรียมโครงการ ศึกษาความเหมาะสมและความเป็นไปได้ของโครงการ และดำเนินการก่อสร้างงานโยธา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การพัฒนาโครงข่ายรถไฟสอดคล้องกับแนวทางการแก้ไขปัญหาตามนโยบายของรัฐบาลไทย ที่ส่งเสริมการลงทุนในโครงการสำคัญของประเทศ ทั้งโครงการต่อเนื่องและโครงการที่มีความพร้อม ดังนั้น การดำเนินการโครงการระบบรถไฟความเร็วสูง ขนาดทางมาตรฐาน 1.435 เมตร จึงเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการขนส่งทางราง ที่กระทรวงคมนาคมให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านขนส่ง และเพิ่มศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม ต่อมาเมื่อวันที่ 23 มีนาคม ปีพ.ศ. 2569 นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยได้หารือทวิภาคีกับนายกรัฐมนตรีของประเทศจีนนะครับ ณ เมืองไหหวาน สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งที่ประชุมได้สรุปการลงทุนโครงการรถไฟความเร็วสูง ทางมาตรฐาน 1 เมตร 43 เซนครึ่ง โดยฝ่ายไทยจะเป็นผู้ลงทุนเองทั้งหมด และกำหนดนโยบายเริ่มก่อสร้างเส้นทางกรุงเทพนครราชสีมา เส้นทางนี้ในปัจจุบันก็ดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับท่านผู้ชม ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมานะครับ และส่วนต่อขยายเมื่อมีความพร้อม ซึ่งได้เริ่มการดำเนินการก่อสร้างโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย และรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูง เพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคช่วงกรุงเทพถึงหนองคาย ระยะที่ 1 ที่ดำเนินการก่อสร้างอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็คือช่วงกรุงเทพนครราชถึงนครราชสีมา ที่ออกแบบก่อสร้างตามมาตรฐานรถไฟความเร็วสูงของประเทศจีนนะครับท่านผู้ชม โครงการระบบรถไฟความเร็วสูงระยะที่ 2 ก็จากช่วงนครราชสีมาถึงหนองคายนะครับท่านผู้ชม จะต้องออกแบบและก่อสร้างตามมาตรฐานระบบรถไฟความเร็วสูงของประชาชนจีน ให้สอดคล้องกับระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา ตามมติในที่ประชุมคณะกรรมการร่วมมือด้านรถไฟไทยจีนนะครับท่านผู้ชม ครั้งที่ 23 เมื่อวันที่ 7 ถึง 9 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2561 โดยฝ่ายไทยได้รับทราบรายงานความเห็นต่อผลการศึกษาความเหมาะสมของโครงการระยะที่ 2 แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็คือช่วงนครราชสีมาถึงหนองคายนะครับ ที่ฝ่ายจีนนำส่งให้ฝ่ายไทยแล้ว เมื่อวันที่ 20 มกราคม ปีพ.ศ. 2561 และฝ่ายจีนอยู่ระหว่างจัดทำรายการการศึกษาความเหมาะสมช่วงหนองคายถึงเวียงจันทน์ ทั้งนี้โครงการในเส้นทางดังกล่าวเกี่ยวข้องกับไทย ลาว จีน เพื่อเชื่อมโยงภูมิภาค ซึ่งฝ่ายไทยจะใช้ข้อมูลดังกล่าวข้างต้นประกอบกับการทบทวนผลการศึกษาความเหมาะสม เพื่อนำเสนอคณะรัฐมนตรีทราบต่อไปครับท่านผู้ชม ประโยชน์ที่จะได้รับในโครงการนี้นะครับ ก็คือช่วงระยะที่ 2 จากนครราชสีมาถึงหนองคายนะครับท่านผู้ชม รถไฟความเร็วสูง เชื่อมไทยสู่โลกส่งเสริมเศรษฐกิจ ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับ 1. ทำให้การเดินทางของประชาชนสะดวกรวดเร็ว 2. เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์เชื่อมต่อการค้าการลงทุน 3. ช่วยให้เกิดการจ้างงานขณะดำเนินการก่อสร้าง 4. เกิดการพัฒนาพื้นที่โดยรอบสถานีตามแนวเส้นทางรถไฟนะครับท่านผู้ชม 5. พัฒนาเมืองตามแนวทางให้เป็นศูนย์กลางความเจริญของภูมิภาค 6. ส่งเสริมการท่องเที่ยวทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศนะครับท่านผู้ชม ต่อมานะครับท่านผู้ชมมาดูการประชาสัมพันธ์ของเอกสารของการประชาสัมพันธ์ของการรถไฟนะครับท่านผู้ชม แนวเส้นทางและรายละเอียดของโครงการผ่าน 4 จังหวัด ได้แก่จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดขอนแก่น จังหวัดอุดร จังหวัดหนองคายนะครับท่านผู้ชม ระยะทางทั้งหมด 356 กิโลเมตร ขนาดทางนะครับท่านผู้ชม 1.435 เมตรนะครับ มี 5 สถานี ได้แก่สถานีบัวใหญ่ สถานีบ้านไผ่ สถานีขอนแก่น สถานีอุดรธานี และสถานีหนองคายเป็นสถานีสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม หน่วยซ่อมบำรุงทางมีทั้งหมด 4 แห่งนะครับท่านผู้ชม มีที่ไหนบ้างก็ได้แก่บ้านมะค่า บ้านหนองเม็ก บ้านโนนสะอาด และนาทานะครับท่านผู้ชมก็เป็นศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟความเร็วสูงนะครับ เป็นศูนย์ซ่อมบำรุงทางนะครับท่านผู้ชม ส่วนศูนย์ซ่อมบำรุง 2 แห่งนะครับ ที่นาทาและเชียงรากน้อยนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นจากกรุงเทพถึงนครราชไปถึงหนองคายนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นโครงการประชาสัมพันธ์ช่วงระยะที่ 1 และระยะที่ 2 นะครับท่านผู้ชม ก็ลักษณะทางของโครงการนะครับ เป็นทางยกระดับพื้น 185 กิโลเมตร เป็นทางรถไฟยกระดับ 171 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จากนครราชสีมาถึงหนองคายนะครับ รูปแบบรถไฟที่ใช้ในโครงการ ก็เป็นรถไฟความเร็วสูง ซึ่งมาจากจีนนะครับท่านผู้ชม รุ่น CR 300 เซเรตครับท่านผู้ชม ภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องนะครับ เดินรถด้วยความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม ตู้รับรองคือตู้ผู้โดยสารนะครับท่านผู้ชม รับรองผู้โดยสารได้ 590 คนต่อขบวนนะครับ ขบวนก็จะเป็นตู้หนึ่งนะครับท่านผู้ชม มาดูการออกแบบสถานีประสานอัตลักษณ์ท้องถิ่นนะครับท่านผู้ชม ในการออกแบบสถานีรถไฟความเร็วสูง ช่วงนครราชสีมาถึงหนองคาย ได้ออกแบบให้สอดคล้องกับช่วงกรุงเทพนครราชสีมานะครับ และรถไฟทางคู่ในปัจจุบัน โดยนำเอาอัตลักษณ์ท้องถิ่นของแต่ละพื้นที่นำมาออกแบบสถาปัตยกรรมทั้งภายนอกและภายในนะครับท่านผู้ชม ก็คือสรุปง่ายๆนะครับ จากกรุงเทพถึงนครราชสีมาเขาก็จะออกแบบให้สอดคล้องกับพื้นที่นั้นๆครับในจังหวัดนั้นๆครับท่านผู้ชม ส่วนนครราชสีมาถึงหนองคายนะครับ ก็จะออกแบบให้คล้ายๆกับกรุงเทพช่วงระยะที่ 1นะครับ กรุงเทพถึงนครราชสีมานะครับท่านผู้ชม ก็ มาระยะที่2ต่อนะครับ ก็คือสถานีบัวใหญ่ นำลวดลายและรูปทรงดอกบัว ดัดแปลงผสมผสานกับความเป็นอีสานให้มีความทันสมัยนะครับท่านผู้ชมก็ดูตามรูปได้เลยครับเดี๋ยวผมจะลงรูป ให้ชมนะครับท่านผู้ชม ต่อมานะครับ สถานีบ้านไผ่ นำลวดลายเครื่องจักสานไม้ไผ่ ลายผ้าทออีสานและรูปทรงของไม้ไผ่มาออกแบบให้ทันสมัยนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นลวดลายคล้ายๆไม้ไผ่นะครับ ต่อมาสถานีเมืองใหญ่ครับ เป็นเมืองขอนแก่นนะครับ สถานีขอนแก่นนะครับท่านผู้ชม นำลวดลายผ้าทออีสาน เครื่องดนตรีแคน ลายตะเวน และลิ้มอีสาน มาออกแบบให้มีความร่วมทันสมัยครับท่านผู้ชม ต่อมาสถานีอุดร นำลวดลายดินเผาบ้านเชียง ลายผ้าทออีสานมาออกแบบให้ทันสมัยครับท่านผู้ชม สถานีสุดท้ายก็คือสถานีหนองคายนะครับ นำพญานาคและคลื่นน้ำมาออกแบบในรูปแบบที่ทันสมัย เป็นประตูสู่ประเทศไทยและประตูสู่อีสานนะครับท่านผู้ชมก็หนองคายก็จะเป็นเรื่องของพญานาคอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม การออกแบบเพื่อคนทุกคนตามหลัก อารยสถาปัตย์นะครับท่านผู้ชม ทั้งนี้ในการออกแบบสถานีรถไฟความเร็วสูงช่วงนครราชสีมาถึงหนองคาย จะออกแบบให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้บริการสำหรับคนทุกคน ทั้งผู้พิการผู้สูงอายุเด็กและสตรีมีครรภ์สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกปลอดภัยทั่วถึงและเท่าเทียมนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีแผ่นพื้นนำทางสำหรับผู้พิการนะครับท่านผู้ชมทางสายตานะครับ ก็จะเป็นแผ่นพื้นที่มี แผ่นกระเบื้องที่มีตุ่มๆๆขึ้นมานะครับท่านผู้ชม ก็จะมีลิฟต์ผู้โดยสาร บันไดและบันไดเลื่อนนะครับท่านผู้ชมในสถานีนั้นๆนะครับ ก็จะเป็นทางลาด ทางลาดก็คือทางลาดเอียงนะครับท่านผู้ชม ห้องน้ำสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุนะครับ ก็จะมีราวจับ มี ตูก็จะเปิดด้านซ้ายขวานะครับท่านผู้ชม รูปแบบการแก้ปัญหาจุดตัดทางรถไฟ การรถไฟแห่งประเทศไทยได้กำหนดให้มีการแก้ไขปัญหาจุดตัดเสมอระดับทางรถไฟ เพื่อความปลอดภัยในการเดินรถ ทำให้สามารถ ให้ความเร็วในการเดินรถได้อย่างสม่ำเสมอ และการแก้ไขปัญหาการจราจร ไปด้วยนะครับท่านผู้ชม โดยมีรูปแบบดังนี้นะครับท่านผู้ชม สะพานรถไฟมีจำนวนทั้งหมด 120 แห่งนะครับ ใช้ในกรณีตัดกับทางหลวงแผ่นดินสายหลัก ที่มีปริมาณการจราจรปริมาณจุดตัดค่อนข้างมากนะครับหรือค่อนข้างสูงนะครับท่านผู้ชม ใช้สำหรับแก้ปัญหาจุดตัดในเขตเมืองที่มีถนนสายหลักและสายรองตัดผ่านในระยะ ห่างไกลกันหลายแห่งนะครับท่านผู้ชม ต่อมาก็จะมีสะพานรถยนต์ มีจำนวน 25 แห่งนะครับ ในกรณีนี้จุดตัดถนนสายหลักที่มีปริมาณการจราจรค่อนข้างมาก และ มีเขตทางเพียงพอนะครับท่านผู้ชมก็คือจะสร้างในเขตทางที่เพียงพอนะครับ สะพานกลับรถ รูปตัวยูมีจำนวน 23 แห่งนะครับท่านผู้ชม ใช้ในกรณีตัดกับถนนที่มีปริมาณการจราจรน้อย มีอุปสรรคสิ่งกีดขวางทั้งสองด้าน เขตทางไม่พอให้สามารถออกแบบมาตรฐานในลักษณะตรงได้นะครับท่านผู้ชม ทางลอดใต้รถไฟนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 84 แห่งนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นทางลอดเป็นอุโมงค์ใต้ทางรถไฟนะครับ ใช้ในกรณีที่เป็นจุดตัดทาง รถไฟ กับถนนลำรองที่มีปริมาณการจราจรต่ำ บริเวณพื้นที่เกษตรกรรม สองข้างทางรถไฟนะครับท่านผู้ชม ทางบริการมีจำนวน 3 แห่ง ใช้ในบริเวณที่เป็น แนวเส้นทางรถไฟตัดผ่านถนนท้องถิ่นหลายสาย โดยเชื่อมถนนท้องถิ่นเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก่อสร้างทางลอดหรือทางข้ามเพียงจุดเดียว แบบนี้นะครับท่านผู้ชม มาตรการการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่สำคัญ โครงการได้นำ การศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการก่อสร้างและเปิดให้บริการครอบคลุมทางด้านกายภาพ ชีวภาพ การใช้ประโยชน์ของมนุษย์และคุณค่าต่อคุณภาพชีวิตนะครับ และกำหนดมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขผลกระทบที่เหมาะสมและเป็นไปได้ในทางปฏิบัติ โดยมีประเด็นผลกระทบ มาตรการการป้องกันและแก้ไขผลกระทบ ที่สำคัญดังนี้นะครับท่านผู้ชม คือการควบคุมน้ำท่วมและการระบายน้ำ คุณภาพอากาศ คมนาคมขนส่ง เสียงและความสั่นสะเทือน การแบ่งแยกชุมชนนะครับท่านผู้ชม การรื้อย้ายและเวนคืนที่ดินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ที่มีผู้ลุกล้ำในเขตพื้นที่รถไฟนะครับ ก็จะให้การรื้อย้ายและเวนคืนที่ดินคืนมานะครับ ในการก่อสร้างนะครับท่านผู้ชม การรื้อย้ายและเวนคืนที่ดิน ในการก่อสร้างโครงการมีความจำเป็นต้องเวนคืนที่ดินของประชาชนบ้าง จากการปรับแนวทางรถไฟ การก่อสร้างหน่วยซ่อมบำรุงทาง ศูนย์ซ่อมบำรุง และองค์ประกอบอื่นๆของโครงการ ซึ่งรถไฟจะดำเนินการเวนคืน และจ่ายค่าทดแทนทรัพย์สินที่ถูกเวนคืนตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนและการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ในปีพ.ศ. 2562 นะครับ นอกจากนี้รฟท.จำเป็นต้องรื้อย้ายผู้ที่ใช้พื้นที่เขตทางรถไฟเพื่อดำเนินการก่อสร้าง กรณีเป็นผู้มีสัญญาเช่า รฟท.จะยกเลิกสัญญาเช่า โดยผู้เช่าจะต้องย้ายออกก่อนเริ่มการก่อสร้าง โดยรฟท.จะพิจารณาจ่ายค่าทดแทนสิ่งปลูกสร้างตามแนวทางการดำเนินงานของรฟท.นะครับท่านผู้ชม กรณีไม่มีสัญญาเช่า ผู้อยู่อาศัยจะต้องรื้อถอนเมื่อได้รับการแจ้งจากรฟท.โดยไม่ได้รับค่าตอบแทนตามกฎหมาย อย่างไรก็ตามรฟท.จะพิจารณาช่วยเหลือค่ารื้อถอนและค่าขนย้ายตามแนวปฏิบัติที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม ผลการดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ ที่ผ่านมาโครงการได้ดำเนินการด้านมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ทุกภาคส่วน โดยได้ดำเนินการกิจกรรมต่างๆดังนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นการเข้าพบเพื่อให้ข้อมูลเบื้องต้นและปรึกษาหารือ เมื่อวันที่ 3-6 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2563 นะครับจำนวน 4 จังหวัด 154 รายนะครับท่านผู้ชม การแทรกวาระประชุมในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึง 8 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2563 จำนวน 30 กลุ่ม 4,392 รายนะครับท่านผู้ชม การรับฟังความเห็นของประชาชนครั้งที่ 1 ก็มีจำนวน 4 จังหวัดนะครับ 1,361 ราย การประชุมกลุ่มย่อยระหว่างวันที่ 1 กันยาถึง 3 ปีพ.ศ.
2563 จำนวน 91 กลุ่ม ก็ 4,448 รายนะครับ การสัมภาษณ์เชิงลึกตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนถึงวันที่ 25 พฤศจิกายนในปี 63 นะครับจำนวน 71 รายนะครับท่านผู้ชม การสำรวจความคิดเห็นด้วยแบบสอบถามระหว่างวันที่ 16 ตุลาคม ถึง 30 พฤศจิกายน ในปีพ.ศ. 2563 จำนวน 3,622 รายนะครับท่านผู้ชม ทางโครงการจะร่วมประเด็นความคิดเห็น และข้อเสนอแนะไปประกอบการออกแบบโครงการและการจัดทำมาตรฐาน การป้องกันและแก้ไขผลกระทบ ต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน เพื่อให้โครงการนี้ประสบผลสำเร็จด้วยความร่วมมือของทุกภูมิภาคนะครับท่านผู้ชม ก็ต่อมานะครับ โครงการคุ้มค่าช่วยพัฒนาเศรษฐกิจ ยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน โครงการนี้มีมูลค่าการลงทุนประมาณ 250,000 ล้านบาท โดยมีผลการวิเคราะห์ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจดังนี้ กรณีวิเคราะห์ความเหมาะสม การพัฒนาเฉพาะช่วงนครราชสีมาถึงหนองคาย อัตราผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ 11.24% มูลค่าสุทธินะครับท่านผู้ชมก็ 12,402.32 นะครับท่านผู้ชม อัตราส่วนผลประโยชน์ต่อต้นทุนนะครับ 0.92 วิเคราะห์ความเหมาะสมการพัฒนาทั้งสองระยะกรุงเทพนครราชสีมาหนองคาย 12.10% มูลค่าปัจจุบันสุทธิ 3,289 อัตราผลประโยชน์ต่อการลงทุนนะครับ หรือต่อต้นทุนนะครับ 1.01 นะครับท่านผู้ชม ที่มาก็งานบริหารที่ปรึกษาเพื่อทบทวนรายงานการศึกษาความเหมาะสมโครงการความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและประเทศจีนนะครับท่านผู้ชม ช่วงกรุงเทพถึงหนองคายระยะที่ 2 นครราชสีมาถึงหนองคาย โดยการรถไฟประเทศไทยในปีพ.ศ. 2561 นะครับ พบว่าโครงการมีความคุ้มค่านอกเหนือจากการลดการใช้รถยนต์ ลดพลังงานเชื้อเพลิง และลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุ ซึ่งผลประโยชน์ทางตรงของโครงการแล้ว ยังช่วยให้เกิดการพัฒนาพื้นที่โดยรอบเศรษฐกิจของประเทศไทย และเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์เชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วยนะครับท่านผู้ชม แผนการดำเนินงานโครงการในระยะถัดไปนะครับท่านผู้ชม ปีพ.ศ. 2564 ระยะดำเนินการ 6 เดือนนะครับท่านผู้ชม ออกร่างราชฎีกากำหนดเขตที่ดินปี 64 ระยะ 4 เดือน จัดการประกวดราคาปี 65 ใช้ระยะเวลา 7 เดือนนะครับ สำรวจรายละเอียดอสังหาริมทรัพย์ปี 65 ระยะเวลา 6 เดือน ก่อสร้างงานโยธา 65 ระยะ 48 เดือน ติดตั้งระบบปี 66 ใช้เวลา 66 เดือนนะครับ เปิดใช้บริการในปี 72 นะครับท่านผู้ชม ก็นี่เป็นข่าวคราวของรถไฟความเร็วสูง ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมาและนครราชสีมาถึงหนองคายนะครับท่านผู้ชม เป็นข่าวสารการประชาสัมพันธ์ในปีพ.ศ. 2563 นะครับ เอกสารประชาสัมพันธ์โครงการชุดที่ 2 จากการรถไฟแห่งประเทศไทยและกระทรวงคมนาคมนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ถ้าท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยนะครับ คลิปนี้ช่อง Kowitchanel ขอบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย